จำได้ว่าวันที่ไปบอกคุณแม่คุณแม่ถามว่าเอาจริงสิเราออกจากงานมาขายชาเนี่ยเหรอ เราเจอแล้วสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข แล้วก็มันเริ่มที่จะโตแล้วก็หาเงินได้ก็เลยอ่ะลาออกดีกว่า สวัสดีค่ะ ปลาค่ะ นันธิดารัตนกุลค่ะ Tea Designer จากร้าน Tea Time and Space ค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาเปิดร้านชาเนี่ย จริงๆทำงานออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะทำงานการตลาดมาทั้งชีวิตเลย ก็เดินทางเยอะทำงานหนัก เริ่มป่วยบ่อยจนรู้สึกว่าเออทำงานไม่คุ้มแล้วก็มีความสุขนะคะเพียงแต่ว่าเราคิดว่า มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่แบบว่าเราจะเอาความชอบ แล้วก็มาทำธุรกิจของตัวเอง ถ้าพูดถึง background เนี่ยจริงๆทำงานเรื่องกลิ่นหอมมาตลอด แล้วก็ชอบ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งจะลาออก หางานที่จะมาทำเองเนี่ยน่าจะเกี่ยวเนื่องกับอย่างนั้น จนได้มารู้ว่ามันมี business opportunity ในเรื่องของชาเนี่ยแหละค่ะ งานยากของเราคือการทำการตลาดด้วยตัวเองเพื่อเรียกคนเข้ามาค่ะ แล้วก็ทำยังไงให้คนที่ไม่รู้จักชาเขาหันมาสนใจชามากขึ้น ถ้าพัฒนาธุรกิจเนี่ยจริงๆ ถ้าพูดถึง day one ที่เราทำแบรนด์เลยนะคะ เป็นการทำพาร์ทไทม์ก่อน แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เราก็แบกชาเนี่ยไปขายใน Farmers Market พอตอนหลังก็เริ่มขายออนไลน์ แล้วก็ไปหางานที่ใหญ่ขึ้นในการที่จะไปเจอลูกค้าที่กลุ่มใหญ่ขึ้น กลุ่มที่เป็นพวก professional เยอะขึ้นนะคะ อย่างเราอยากได้ลูกค้าโรงแรม ลูกค้าคาเฟ่เราก็ต้องคิด เอ๊ะ เราจะไปงานประเภทไหนดีที่จะมีกลุ่มลูกค้าเหล่านั้นมาเจอเราได้ง่ายขึ้นได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ การออกเอ็กซ์โปอย่างเงี้ยมันทำให้เราได้เจอผู้บริโภคต่อหน้า เขามีโอกาสได้ชิมได้ดม เป็นการแชร์ experience นะคะ เหมือนบางคนที่เขาเห็นเราแค่ในเว็บไซต์หรือในออนไลน์ เขาจะไม่สามารถได้กลิ่น ไม่ได้รสชาติชาอย่างที่เราจะได้ หรือบางทีเราส่งตัวอย่างไปให้เขา แต่เขาชงไม่เป็นอย่างที่เราอยากจะให้รสชาติมันได้ ลูกค้าบางท่านจะไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แต่ว่าพอได้ลองหลาย ๆ อย่างเนี่ย ก็จะเฮ้ยจริง ๆ ที่เราคิดว่าเราชอบแค่ชาผลไม้มาทั้งชีวิต มันยังมีชาอย่างอื่นที่เราไม่รู้จัก แล้วก็เราอาจจะชอบมากกว่านั้นก็ได้ ไม่ใช่เฉพาะกับลูกค้าจริงๆกับคนขายก็เหมือนกัน เราเจอกับลูกค้า ลูกค้าก็จะสามารถอธิบายให้ฟังว่าเขาต้องการอะไร เขาชอบอะไร เราช่วยแนะนำสิ่งที่ต้องการได้ ที่เขาพูดกันจริง ๆ เลยว่าถ้าเราได้เจอสิ่งที่เราชอบ เราทำเงินจากมันได้จริงๆมันเหมือนไม่ได้ทำงานเลย ทุกวันนี้ตื่นมาก็คือมีความสุข แล้วเวลาที่เรารู้สึกเหนื่อยอะ และการที่ได้ดมกลิ่นของชา แล้วก็การผสมรสชาติหลาย ๆ อย่าง ยิ่งบางวันที่มีคนมาที่บ้านแล้วเขาบอกว่าอยากได้ชาที่พิเศษที่เป็นของเขา มันทำให้เขามีความสุขอ่ะ คนทำมันคือมีความสุขมากชื่นใจจริง ๆ เราไม่ได้รู้สึกว่าเราทำงานเลย แต่เราได้เงินค่ะ นี่คือเรื่องราวของปลาและ Thailand Coffee Show ค่ะ